สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะขอรีวิว e-book reader นะฮะ อันนี้เป็น KindleDX นะฮะ Second Edition อันนี้เป็นตัวเก่านะฮะ ไม่ใช่ตัวใหม่ที่เป็นสีดำนะครับ พอดีว่าตัวนี้เป็น refurbish นะฮะ ก็ refurbish คือสินค้าที่ลูกค้าคืนแล้วนะครับ เอากลับมาขายใหม่นะครับ ทำให้ราคาเหลือแค่ สามร้อย เหรียญนะครับ จริงๆ สามร้อย เหรียญก็ไม่ใช่ว่าถูกนะฮะ ตัวนี้ขนาดไซส์จอนะครับ จะมีไซส์เดียวกันกับ iPad นะครับ ก็คือ เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ทำไมถึงจะต้องเป็น Kindle เอ่อ Kindle นะฮะ เพราะว่าจออันนี้เรียกว่าเป็นจอ e-ink screen นะฮะ ข้อดีของจอ e-ink screen ก็คือว่าถ้าดูตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นจอเทียบกับจอ iPhone นะฮะ จริงๆ จอ iPhone จะไม่เหมือนกับจอ iPad นะครับ แต่ว่าจะคล้ายๆกันนะฮะ ขออนุญาตเทียบตรงนี้แล้วกัน จอ iPhone เนี่ยมันเป็นจอ แอล ซี ดี หรือว่า แอล อี ดี เนี่ยนะฮะ ซึ่งซึ่งเทียบกับมันจะมีไฟออกมาจากข้างใน แต่จอ e-ink screen เนี่ยไม่มีไฟนะครับ ถ้าผมไม่เอาส่องก็คือว่าจะมืดไปเลย แต่มันจะทำให้หนังสือจอเนี่ยมันมีความคล้ายกับกระดาษมากนะฮะ เดี๋ยวจะเทียบกับกระดาษให้ดูนะครับ มันก็จะคล้ายกันนะฮะ แต่แต่ตัวนี้อาจจะมันจะอาจจะไม่เข้มเท่ากระดาษนะครับ แต่ว่า moment ที่เราอ่านไปเนี่ยมันจะสบายตา ลักษณะเวลาอ่านเราจะรู้สึกเหมือนเป็นกระดาษถนอมสายตาไปนะครับ ทีนี้ จริงๆ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ของ อาจารย์จิรายุทธนะครับ เดี๋ยวจะต้องส่งไป ให้อาจารย์นะครับ KindleDX ตัวนี้นะครับ ก็ เป็น สามจี นะครับ global ก็คือว่าอยู่ที่ไหนของ อยู่ประเทศไหนก็ได้นะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลด book ได้นะครับ แต่ว่า ผมใช้มา ผม test มา เป็นเวลาสัก สามสี่ วันแล้วนะครับ ก็ jailbreak เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำให้อ่านภาษาไทยได้นะครับ อ่านภาษาไทยได้เห็นไหมฮะ ลง Customize Screen Saver นะครับ ก็คืออย่างภาพที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย เป็น Screen Saver ที่ใส่ไปเอง ไม่ใช่ตัว default ของเครื่องนะครับ ทำไม จะต้องเป็น Kindle Kindle ทำอะไรได้บ้างดีกว่านะครับเรามาดูว่า Kindle ทำอะไรได้บ้าง นอกจากอ่านหนังสือแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูหนังสือนะครับ หนังสือเล่มนี้ซื้อมา สิบ เหรียญนะครับ ถ้าซื้อ Kindle เนี่ยต้องเตือนไว้ก่อนว่าเสียเงินง่ายมากนะครับ เพราะว่าซื้อหนังสือง่ายนะครับ อันนี้ก็เปิดหน้าต่อไปนะครับ speed การเปิดหน้าแบบนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเร็วมากถ้าเทียบกับ อีบุ๊กทั่วไปนะครับ อย่างเช่นเอ่อ Nook หรือว่า Sony eBook Reader นะครับ Kindle เนี่ยเปิดหน้าแต่ละหน้าเนี่ยเร็วมากๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้อัปเดตเป็นซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ตัวใหม่นะครับทำให้สามารถเปลี่ยนขนาดของฟอนต์เนี่ยได้หลายขนาดมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ฟอนต์ เห็นไหมครับว่าฟอนต์มันเปลี่ยนตาม ไปจนถึงขนาด อันนี้ขนาดเล็กที่สุดนะฮะ มาดูว่าเล็กแค่ไหน ก็ยังคมเพียงพอที่จะอ่านได้นะครับ ก็เหมือนกับว่าเรา ถ่ายเอกสารแล้วย่อให้เล็กสักหน่อยหนึ่งเห็นตัวหนังสือเนี่ยนะครับ แล้ว Kindle ก็สามารถอ่าน เอา ไซส์นี้ดีกว่านะครับ สบายตา หาแนว แนวนอนได้นะครับ ก็เอ่อ Kindle ก็จะกลับให้ปกตินะฮะเราก็เปิดแต่ละหน้าไป แบบนี้นะครับ เราสามารถเปิดไปที่ table content นะครับ คือสารบัญ แล้วเราก็ลิงก์ไปที่บทแต่ละบทของหนังสือได้เหมือนกันนะครับ แต่ อีกอย่างหนึ่งของ Kindle ก็คือว่า Kindle เนี่ย ซี พี ยู ไม่ได้เร็วแบบ iPad นะครับ อาจจะต้องรอนิดนึงเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ Kindle สามารถฟังเพลงได้นะฮะ จริงๆผมมี สิ่งที่เรียกว่า Audio Book อยู่ในนี้นะครับ อันนี้เป็น Audio Book เล่มเดียวกับหนังสืออันนี้นะครับ แต่ว่า น่าเสียดายที่ Audio Kindle เนี่ยไม่สามารถมันทำ multitasking ได้ คือว่าฟัง Audio Book ไปแล้วก็อ่านไปพร้อมกันไม่ได้ต้องทำทีละอย่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลอง
This is Audible.
Harper Audio presents Rules of Thumb, fifty-two Truths for Winning at Business Without Losing Yourself by Alan M. Weber. Read by the author. Copyright two thousand nine by Alan M. Weber. Production copyright two thousand nine.
จริงๆเอ่อ Kindle ยังสามารถอ่านหนังสือให้เราฟังก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Audio Book ที่คนเขียนเขาอ่านเอง มันก็จะทำให้เอ่อ มันค่อนข้างที่จะเอ่อ ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู Text to Speech อันนี้คือสิ่งที่ Kindle อ่านเองนะครับ เอผม ตอนนี้ก็ process อยู่นะฮะ จะเห็นว่ามันหมุนๆอยู่ ตรง
They do keep you up at night. We all want to do work that excites us. We want to care about things that concern us. Here's a chance to make your list so you can work on those two things. Take out a stack of three by five cards.
โอ เค
Use one to write down your answer to the question, what
อันนี้ก็เป็น อีบุ๊กปกตินะครับ แต่ทีนี้ Kindle เนี่ยสามารถอ่าน พี ดี เอฟ ไฟล์ได้นะครับ อันนี้เป็น format ที่ อาจารย์จิรยุทธ์ส่งมาให้ผมนะครับ อันนี้เป็น format เลยนะฮะ เทียบกันกับกับของจริง เนี่ยอันนี้ของจริงนะฮะ อันนี้คือ format ที่ที่โชว์ใน Kindle เอง เห็นได้ว่ามันเล็กไปหน่อยนะครับ เทียบกันกับ เคาน์เตอร์บัตร เล็กมากเห็นไหมฮะ แต่ก็อ่านออกนะครับ แต่อาจจะปวดตา อันนี้จอผมซูมไม่ได้โฟกัสนะครับ ก็ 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 ก็เอาเป็นว่าจริงๆมันอ่านออกแล้วกันนะครับ จริงๆเราสามารถซูมได้ครับ ซูมนะฮะ เราก็จะซูมเฉพาะส่วนนี้ แต่ว่ามันต้องซูมเฉพาะเป็นส่วนๆของหน้าครับ ทำให้ทำให้อาจจะไม่สะดวกในการอ่านแต่ซูมมาแล้วได้อ่านเคลียร์มากนะฮะ เราก็กลับจอให้เป็นอ่านแนวนอน อันนี้ก็จะออกมาได้เรียกว่าแทบจะปกตินะฮะ เดี๋ยวต้องซูมคืน Fit Y จะเห็นได้ว่ามันมันมันค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่าเวลาเวลาเวลาทำแต่ละอย่าง เพราะ ซี พี ยู Kindle มันไม่เร็วเหมือนอย่างกับ iPad นะครับ อันนี้ก็ถือว่าอ่านได้เทียบกันกับกับตัวหนังสือนี่แทบจะเท่ากันทีเดียวนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็เปิดหน้าต่อไป ทุกอย่างจะมาครบนะครับการอ่านแบบนี้นะฮะ ทุกอย่างจะมาครบไม่ว่าจะเป็นตารางนะครับ หรือว่า table ต่างๆ เห็นไหมครับ รูปภาพมาหมดนะครับ อันนี้ format จะไม่เสียนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันอ่านไม่สะดวกมาก เพราะว่าเพราะว่าต้องอ่านแนวนอน แล้วก็อ่านไปทีละหน้านะครับ เพราะว่าหน้าหนึ่งเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ทีนี้ทำยังไงนะฮะ เรา มันมีโปรแกรมแปลงนะครับ แปลงเอ่อ พี ดี เอฟ ไฟล์พวกนี้เนี่ยนะครับ ให้อยู่ใน format ที่ที่เหมาะสมกับ Kindle อ่านได้จริงๆนะครับ แต่ว่าต้องขอบอกไว้เลยว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับ การแปลงแบบนี้เนี่ย เห็นไหมฮะว่ารูปนี้นะฮะ มันคือรูปหัวนี้นะครับ เพราะโปรแกรมเขาไม่รู้ว่ารูปนี้เป็นรูปอะไร เขาก็เลยพยายามที่จะเอ่อเอารูปออกมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาข้างในเลยนะครับ จริงๆ อันนี้เป็น introduction เห็นไหมฮะ อ่าก็อันนี้ก็จะถือว่าไฟล์แบบนี้นะครับ จะเป็นคล้าย e-book เอ่อที่ซื้อเลยนะครับ ก็คือว่าย่อได้ขยายได้ให้อ่านได้นะครับ ปัญหาคือว่า table เนี่ยมันเละไปหมดเลยเอ่อถ้าเรามาดู อันนี้คือเนื้อหา table หนึ่งนะฮะ table หนึ่ง คือสิ่งที่เราเห็นเป็น table เมื่อกี้นี้นะฮะ คือคือหน้านี้นะครับ ก็คือว่า format มันเละไปหมดแล้วนะครับ จากการแปลงไฟล์นะครับ แต่ถ้าเราไม่แปลงเราก็จะดูได้นะครับ ทีนี้นี่คือนี่คือ journal ที่ที่ที่เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ ทีนี้เอ่อทีนี้เรามาดูว่าเอ่อตัวตัว Kindle จริงๆเนี่ยมันมันมันอ่านมันเป็นเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ ก็คือการเปิดอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เรียกว่าสมบูรณ์มากนักนะครับ ทีนี้ก็มี bookmark ให้นะครับ เราสามารถเข้า Google เข้า Gmail นะครับ เอ่อเข้า Wikipedia นะครับ อันนี้เราจะเข้า Wikipedia ภาษาไทยนะครับ เพื่อให้ดูว่าการอ่านภาษาไทยในสมบูรณ์แค่ไหนนะฮะ ทีนี้จะเห็นได้ว่าเอ่อเครื่องเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการโหลดพอสมควรนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็น สามจี นะฮะ แต่ว่า คล้ายว่า ซี พี ยู เครื่องเนี่ย speed ไม่ได้เร็วมากนะครับ กว่าจะโหลดเข้ามาในเครื่อง แล้วก็ยิ่งตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในเมืองไทย ก็อาจจะทำให้ speed ในการโหลดเนี่ยมันมันมันไม่เร็วมากนะครับ โอเค จริงๆ ตัวนี้มันเป็น Wikipedia Mobile นะครับ ไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ แต่ว่า เราก็มาอ่าน สิ่งที่เรียกว่าหนังสือพิมพ์ภาษาไทยอะไรเงี้ยจากเว็บภาษาไทยเนี่ยได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แต่ว่า เวลาเปิดไปแต่ละหน้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าเร็วมากนะฮะ ก็จะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่า Kindle จะโหลดมาทั้งเพจนะครับ แต่ว่าจะแบ่งส่วนในการแสดงเป็นเฉพาะส่วนนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ ที่อยู่ในหนังสือก็คือว่าเราสามารถ อ่านในแนวนอนได้นะครับ แต่อาจจะต้องเวลากลับก็อาจจะต้องรอมันหน่อย เพราะว่า มันจะต้อง ประมวลผลนะครับ เพื่อที่จะแสดงผลออกมานะครับ ตัวตัว Gmail เนี่ยก็ก็เข้าได้นะครับ แต่ว่า มันจะไม่เร็วมากนะก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะเพราะว่าเครื่องมันช้านะครับ น้ำหนักเครื่องเนี่ยก็ ไม่ไม่หนักมากนะครับ แต่ว่าอาจจะหนักกว่าที่คิดนิดนึงนะฮะ เพราะว่าที่รู้สึกว่าข้างหลังนี่จะเป็น stainless steel นะครับ ก็น่าจะทน ตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อสิ่งที่เรียกว่า ซองหรือว่าเคสมาปิดเลยนะครับ ก็ โดยทั่วไปเนี่ยหลังจากใช้มาแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าถ้าอ่านหนังสือจริงๆที่จะอ่านเป็นเล่มๆนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องเปิดเป็น เป็นร้อยสองร้อยหน้านะครับ Kindle ก็ยังเหมาะมากกว่า แล้วก็ยังเป็น เอ่อน่าจะเรียกได้ว่าเป็น e-book reader ที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเรามี iPhone หรือว่า iPad เนี่ยนะครับ มันก็อ่านได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า แสงสว่างเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ไม่ friendly กับตามากนะครับ มันอ่านได้ถ้าถ้าเราอ่านสัก ห้าสิบหกสิบ หน้านี่นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็น iPad นะครับ มันอ่านได้แต่ว่าถ้าเราหวังว่าจะเปิดสักร้อยหน้าเนี่ย สองร้อยหน้าเนี่ยก็ก็ก็คิดเหมือนกัน เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยตัว Kindle เองเนี่ยก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ ในขณะที่ iPad ก็อยู่ได้ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งซึ่งแตกต่างกันพอสมควร ข้อหนึ่งที่ต้องเข้าใจคือว่า Kindle เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีการปิดนะฮะ moment ที่เราชาร์จแล้วเนี่ยมันจะไม่ปิดนะครับ มันจะเปิดแบบนี้ทิ้งไว้ อันนี้เครื่องเปิดนะฮะ แต่ว่ามันเข้า Screen Saver นะครับ ก็ทำให้ทำให้ อาจจะเปลืองแบต แต่ว่าผมว่ามันมันมันเพราะว่าเครื่องมันอยู่ได้นานนะฮะ แบตก็ไม่น่าจะห่วงเท่าไหร่นะครับ ทุกครั้งที่เปิดและปิดเนี่ย Screen Saver ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็เอาเป็นว่าขอรีวิวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ มีความประสงค์ให้อาจารย์จิรายุทธนะครับ เข้ามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะส่งตามไปนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ